พี่ไม่ได้มาทางนี้อะ
จ้ะ
สนุกยังไงเล่า
นุกไหมนุกไหม
สนุกไหมสนุกไหม
นุกแล
พี่เข้ามาสนุกไหมสนุกไหม
มันคือแม่
ไม่ไม่ต้องต้องต้องเรียกเรียกชื่อว่า
ใครใครใคร
ไข่นี้ไข่นี้เดี๋ยวมาอยู่นี่
ใช่รำรำเดี๋ยวปล่อยแกรำก่อน
เอาโห
ไข่นี้
ปล่อยแกรำก่อน เทปเทปเทปมาแล้ว
อะไร
เดี๋ยวพี่
บอกสิ
เราเป็นอะไรอ่ะนี่
แล้วใครอ่ะนี่แล้วใครอ่ะนั้น
เอ๊ะ
ใครเอ
ฮะ
เราเป็น
่ย
นั้นใครอ่ะนั้น
อะไรอ่ะนี่
เอาเอาพูดเอาพูด
ใครอ่ะนั้น
ไม่รู้
แล้วนี่ใครคะ
จำได้ไหมเอ่ยดู
นี่ใครคะ
ลูกสะใภ้เรา
ให้ดิ
อืม
จำได้ไหมเอ่ยดูดิ
จำได้
จำได้ไหม
จำได้
แล้ว แล้วใครมาอยู่ที่แม่
อยากได้อะไรอ่ะ
ใคร อยากได้อะไร
อยากได้อะไรเร็วพูดอยากได้อะไรอ่ะ
ไม่อยากได้อะไร
แล้วแล้วมาอยู่ทำไม
มีอะไรให้ลูก
แล้วมาอยู่ทำไม
แก้ไข
จะมาอยู่ด้วย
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 ให้ลูกอัญเชิญให้ถูกต้องไหม
จะมาอยู่ด้วย
จะมาอยู่ด้วย จะมาอยู่กับมัน
จะมาอยู่กับมัน
อยู่กับใคร มันไหน
อยู่กันอยู่กับร่างเนี่ยปะ
อยู่กับร่างนี้
อยู่กับร่างนี้
อ๋อ
แล้วตอนนี้ร่างเนี้ยมีทุกข์จังเลยจะทำยังไงเขาอะจะช่วยยังไงกันดีอะ
ช่วยปลดปล่อยช่วยแก้ไขได้ไหมคะ
หึที่โรงงานเขาอะ
ข้าก็จะมาช่วยมันสิวะ มึงพูดด้วย มึงพูดยังไงมึงไม่รู้เรื่อง กูก็อย่ามาช่วยมันสิวะ
ใช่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 ทวดจะมาช่วย ทวดจะมาช่วยแล้ว
กูก็จะมาอยู่กับมันสิวะ
อ๋อครับครับ
อืม
พอพอดีลูกลูกหลานไม่ไม่รู้อะครับทวด
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
แล้วบอกบอกผ่านสะพ้ยได้ไหมคะว่าให้ทำยังไง
ครับ
เดี๋ยวหนูจะได้ไปบอกที่บ้าน ให้ทำให้ถูกต้อง
จ้ะ
กูอยู่ไกลนะ ไกลนะ
ใครก็ไม่เป็นไรจ้ะทวด
ญาติญาติทางแกแม่แหละ
ไกลนะ
ญาติทางแกแหละเลยกรุงเทพ
อยู่
แล้วให้แก้ไขให้ทำยังไงให้ช่วยบอกได้ไหมคะ ว่าเราต้องจัดการอะไรบ้าง
ช่วยเลย
ให้
คนนี้เลยช่วยเลย
ให้ผมช่วยใช่ไหม
อืม
ช่วย ช่วย
คนคนคนนี้ช่วยได้ไหมพระนาคาเนี่ยช่วยได้ไหม
ช่วย ช่วย ช่วยได้
อ๋อเป็นคนดีไหมพระนาคา
ช่วยได้ ช่วยได้ คนนี้คนเดียวช่วยได้
อืม
ช่วยข้าได้ ช่วยข้าได้
ครับ
ช่วยข้าได้ ช่วยลูกหลานข้าได้ ช่วยได้ ช่วยได้หมด
ครับ อืมแล้วแล้วให้ช่วยยังไงอ่ะคิดท่านคิดว่าจะให้ช่วยยังไงดีเอ่ย
เขารู้ เขารู้ เขารู้ว่าจะช่วยยังไงเออ
ครับ อืม
เออ เออ
แล้วแล้วทวดนี่เดี๋ยวตาทวดพอดีผมอยากจะถามทวดว่าอ่าลูกหลานเนี่ยเดือดร้อนกันมากเหลือเกินเคยเป็นคนมาทำยังไงอ่ะทวด
ข้าไม่รู้ มันเยอะ เยอะเกิน
อืม
ช้าตาร้อน
อิจฉาตาร้อนเหรอทวด
ข้าช่วยมันไม่ได้
อืม
พื้นที่ของเขา พื้นที่ของมันข้าไปไม่ถึง
อืม อ๋อ
ข้าทำไม่ได้
ใช่ใช่เข้าใจแล้วครับ
ข้าช่วยมันไม่ได้
ทวดเสียใจว่านั้นเถอะ
ข้าช่วยมันไม่ได้
อืม
ข้าช่วยมันไม่ได้ข้าช่วยมันไม่ได้
เข้าเข้าไปใกล้ๆตรงโน้นข้าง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 ๆแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกทวด
ข้าช่วยมันไม่ได้
แล้วให้แก้ไขยังไงบ้างคะ ให้จัดการยังไงบ้าง
ไม่รู้ ถามคนนู้นถามเขา เขาถามเขา
พระนาคาช่วยได้นะครับทวด
ถามเขา
อืม
ปวดหัวปวดหัว
ครับ
ปวดหัว
เดี๋ยวทวดใจเย็นๆนะทวดลูกหลานต้องการจะช่วยนะจุดประสงค์
ขา ขาตัวเทียบ
แล้วขาที่แม่หนูเจ็บมันเป็นยังไงบ้างอะคะ เขาโดนอะไรคะทวด
ไม่ได้โดนอะไร
แล้วทำยังไงแม่หายคะ
มันก็หายหายไปนี้แหละ มันก็หายไปเอง
อืม
อืม
แล้วเหมือนที่ลูกอยู่กับพี่โจ๊กกันเป็นยังไงบ้างอ่ะทวดเห็นคุยกันไม่ค่อยลงรอย
ก็แกมันใจร้อนแกมันพูดไม่รู้เรื่อง ดื้อนักเอาแต่ใจตัวเองตลอด ถ้าอยู่แบบนี้ จะอยู่กันไม่ยืดกล้ารับรองไม่ถึงปีสองปี แกก็ต้องไป แกต้องไป แกต้องไป
ต้องต้องใจเย็นๆนะทวดนะ
แล้วจุดประสงค์จะให้หนูไปใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
ไม่ แกต้องแกต้อง แกต้องเปลี่ยนนิสัยของแก
ปวดหัว
ปวดหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพระนาคาช่วยอยู่แล้วร่างไม่มีปัญหาทวดปวดหัวก็ไม่เป็นไร
ปวดหัวปวดหัว
แล้วปกตินี่ทวดอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ไกลนู่นไกลนู่น
ทางภาคอีสานเหรอฮะภาคเหนือเหรอทวด
นู่นบนภูเขาไกลโพ้น
อ๋อภูเขาไกลโพ้น
ไกลโพ้น
แล้วต้องการจะให้ร่างทำยังไงครับเนี่ย จะให้ร่างทำยังไงทวดบอกได้เลยนะ ร่างที่ทวดมามาลงเนี่ยจะให้ถือปฏิบัติยังไงนุ่งขาวห่มขาวไหม
เออ ไม่กาไม่มีสีขาวกามีแต่สีน้ำตาล สีน้ำตาลเป็นสัญลักษณ์ของข้า
สี
ทวดกุลัมเหรอทวด ทวดกุลัมไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว
ทวดสีน้ำตาลเป็นสัญลักษณ์ ให้ให้ใส่ชุดสีน้ำตาลแล้วกันนะทวดนะ
สีน้ำตาลมีสบายเฉียง
ครับ
มีสบายเฉียง ของข้า
มีสบายเฉียงเป็นชุดไทยนี่ทวด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชุดไทย
ไม่ใช่
สีน้ำตาล
ดูสี
มีสบายเฉียง
ข้าปวดท้องข้าปวดท้องมากข้าปวดท้องมาก
เดี๋ยวกินน้ำมนต์ก็หาย
อย่ามายุ่งกับข้า
อืม
ออกไป
เอาน้ำมนต์นะคะ
อืม
กำลังเขากำลังใช้พลัง
ใช้ใช้พลัง
อืม
ใช้พลัง
ของทวดรักษา
น้ำมนต์ของผมมันจะแรงมากนะ
เจ็บโว้ย
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวปล่อยไว้อย่างนั้นก่อน เดี๋ยวทวดรักษาเอง
เจ็บ
อืม
มันเหมือนอะไร
เหมือนกับมีดกรีดไหมทวด
จะอยู่ในนี้ไม่ได้ จะอยู่ที่นี้ไม่ได้ ข้าต่อต้านมันไม่ได้
อะไรอะ
ข้าไม่มีพลัง
อะไรต่อต้านอะไร
เป็นอะไรอะคะอยู่ข้างในเป็นอะไรคะที่ต้องต่อต้าน
ไม่รู้ข้าไม่รู้ ข้าเจ็บ เออ
เดี๋ยวปล่อยปล่อยให้แกเอ็นปล่อยแกเอ็นเลยปล่อยแกเอ็นเดี๋ยวผมเอาหมอนให้ปล่อยเอ็นเลยครับปล่อยเอ็นนอนก่อน ให้ทวดนอนคลายคลายกันก่อนเอาเท้าเท้าเท้าทวดยืดยืดให้ตรงอย่านั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งตรงนั้นเนี่ยนั่งตรงนั้นเข้ามาเข้ามาใกล้ๆนี่ก็ได้ตรงนี้ข้างพัดลมอ่ะนั่งข้างนั้นเนี่ยนั่งลงข้างล่าง อ่า
แล้วก็ท้องนี่มีตักของอยู่ใต้อะไรไหม
ใส่ชุดสีน้ำตาลแม่พอรู้ไหมแม่ แม่
อะไร น่าจะมีอย่างอื่นอยู่ภายใน
ใส่ชุดสีน้ำตาลที่มาอยู่ในร่างของแม่นี่
แต่เพราะพลัง
ใช่
เป็นทวด
ใช่
แต่ว่า
แล้ว
อาจจะโดน
แกบอ
แกตั้ง
อาจ
กว่า
พลัง
เมื่อคืน
แกใส่ชุดสี
ไม่ได้
อาจจะโดน
น้ำตาล
น้ำน้ำมนต์ผมอาจจะไปกระทุ้งอ่ะกระทุ้งมันทุกอย่าง
มีผ้าสบาย พาด
อืม
ไงเพราะตอนแรกเขาปั่นป่วนในท้องไปหมดเลยพอโดนน้ำมนต์เข้าไป
แม่เคยเห็นบ้างไหมชุดสีน้ำตาล
เสื้อสีน้ำตาล
ชุดสีน้ำตาลชุดของท่านเนี่ยที่ว่ามี
ชุดสีน้ำตาล สบายเฉียง
สบายเฉียงองค์อะขององค์ของเขาอะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยใช่ไหมอืม
ไม่กลับ
โทษกลับไว้ยังอะฮะ
ยัง
ฮะ
หายเจ็บท้องยัง
ฮะเจ็บท้องหรือยังคะ
เจ็บ เจ็บมาก
เจ็บมาก
อืม
เจ็บแถวนี้เหรอแม่เจ็บแถวนี้
เจ็บเจ็บมือสองเจ็บมากเลย เจ็บโอ้เจ็บ
อืม
เจ็บ
ยาหมองให้ยาหมองไหมปะ เจ็บแบบไม่เจ็บอาการที่นั่น
ใช่ไหม แล้วแล้วเมื่อคืนเราบอกเขาละเรื่องลูกแก้วอ่ะ ในที่นอนอ่ะ
ฝันมาก่อน
ฮะ
ฝันก่อน
ฝันก่อน
ฝันก่อนมาที่นี่
อืมนั่นแหละ ลูกแก้วนั่นแหละกำลังจะกลับไปที่ศาลเพราะฉะนั้นคือต้องผมต้องหาซื้อลูกแก้วในสุราษฎร์และก็
เป็นลูกแก้วเกลี้ยงเลยใช่ไหมคะ
ไปทำ ใช่ลูกแก้วลูกใหญ่ลูกขนาดนี้อ่ะ
ใหญ่ใช่ไหมคะ
ไปทำพิธี ไปทำพิธีที่ทางบ้านผมทำที่สำนักผมแล้วก็เอากลับมา
อุ้ย ต้องสองรอบเลยเหรอคะ
ใช่ผมต้องขึ้นลงขึ้นขึ้นไปเอาขึ้นไปทำพิธีลูกแก้วใช่ขึ้นไปทำพิธีที่นั่น
เพชรบุรี
เสร็จแล้วก็คือหมายถึงว่าไปเขียนไปอะไรทุกอย่างตรงนั้น นี่หน้าโต๊ะแล้วก็เอากลับมา เอาลูกแก้วนั้นกลับมา
อ๋อเชิญจากโต๊ะมาเลยว่าอันเถอะ
ใช่ก็คือเอาลูกแก้วมา ในสุราษฎร์นี่ไม่รู้ว่าร้านไหนมีขายผมไม่แน่ใจ
ยายร้านหนูรู้ว่าร้านไหนมีขาย
แต่ร้านสังฆทานมันก็มี
มันไกลเลยไปยะลาไม่ได้ พากลับ
ไม่ค่ะคิดว่าไม่ต้องไปเขียนไม่ไม่ต้องไปเพชรบุรีแต่ต้องไปเพชรบุรีก่อนเหรอคะ
ไปเพชรบุรีอีก
ต้องไปเพชรบุรียังไงผมต้องไปที่สำนักผม
อืม